โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 80 90 100 1000 1 ล้านนะคะ888นะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเอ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 อ <laughs> วันนี้นะคะทุกคนยูรีนะก็จะมารีวิว ID ป้ายตำนานนะคะ ซึ่งแบบ ID เนี้ยเป็น ID ของพี่ๆทางบ้านนะคะ เป็นสายฟรีด้วยนะโอ้โหไม่ธรรมดานะคะ มีอาดัมมีโพไซดอนนะ แล้วก็มีเจมมืดด้วยนะคะ มีฮิมาวาริเอลซ่ารูเดียเซซึนะนะคะ บอสเคโดริยางนะ แล้วก็มีสล็อตแม็กด้วยนะคะยูริก็จะไปลองด่านกันเลยนะคะ รู้สึกตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้นะยูริเพิ่งได้จับ ID ป้ายตำนานแบบเพิ่งได้มารีวิวครั้งแรกนะ โอ้โห โอ้โห <laughs> มือไม้สั่นนะคะยูริเนี่ยอยากลองเจมมืดนะคะ ไหนดูซิ เอาด่านประมาณ 423 แล้วกันนะยูริจะมาลองเจมมืดกันนะคะ <laughs> เห็นแล้วตื่นเต้นนะทุกคน มาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะยูริก็จะไปลองเจมมืดกันเลยนะ เอาแล้วกดฮิมาวาริมาด้วย โอ้โห ไอ้เต้า เดี๋ยว <laughs> ยูริจะเล่นเจมมืดตัวเดียว <laughs> ยูริไปกดคูณ2นะ ไม่ใช่อะไรหรอกมันก็เลยออกมาทั้งหมดหลายตัวเลยนะคะ ในความรู้สึกยูรินะคะ ก็คือ ID เนี้ยเป็น ID ที่แบบยูริรู้สึกว่าดีมากเลยนะ เพราะว่า คือคิดสภาพดูนะเจ้าของ ID เนี้ยคือปั้นมาตั้งประมาณ 3 ปีแล้วมั้ง จะต้องเป็นคนที่มีความพยายามแล้วก็ความอดทนเยอะมากเลยนะคะ ถึงจะได้ ID เก่งขนาดเนี้ย ขนาด ID ยูริยังไม่ขนาดนี้เลยนะอะยูริจะกดหลายๆตัวเลยนะ เพราะว่าเนี่ยมันจิ้วจิ้วจิ้วตัวยูริเล็กลงเล็กลงแล้วเนี่ยโอ้สู้เขาลูกแม่สู้เขาลูกพ่อ ไออดัมไอเจมมืดไอโพไซดอนนะคะ ก็ชนะแล้วนะคะยูริก็ จะไปดูตัวในทีมกันนะว่าพี่เขามีอะไรบ้างนะคะ มันน่าสงสัยนะ จะมาส่องดูสักหน่อยก็แล้วกันนะคะ ไหนดูซิ ตัวแรกนะคะจะเป็นโมโลฮะรีวายนะ แล้วก็มีพวกดารุมะนะแล้วก็มีพีร้อยด้วย โห สุดยอดนะเนี่ย มีบาวไฟ มีเพิ่มแร่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นพีร้อยอีกตัวหนึ่งนะ เป็นพีร้อยคอลโบนะคะเอลิคิดว่าพีร้อยคอลโบเนี่ยเก็บค่อนข้างจะยากนะ เพราะว่ามันมีเวลาที่จำกัดนะคะ ก็แสดงว่าต้องเป็นคนที่ดูมีความพยายามมากเลย แล้วก็มีเบนิมารุแม็กนะคะ สุดยอดไปเลยนะ แล้วก็มีพวกส่งพวกแสงด้วยนะ มีกบมงกบม่วงด้วยนะ เหมือนยูริเคยมีกบม่วงอยู่มั้ง แล้วก็ยูริเอาไปอัพเซเว่นนะคะ โอ้โห น้ำตาจะไหล <laughs> ไหนดูซิหรือจะไปลอง PVP กันนะคะ รู้สึกตื่นเต้นนะ ไหน อยู่เพชร3นะคะ ยูริคิดว่าพี่เขาน่าจะจบลีกมาสเตอร์นะ โอ้โห โอ้โห ใครเนี่ย <laughs> ด้วยโดนลงโดนรุมอะไรกันครับ ทีมแรกนะคะก็จะมีชินจังนะโอ้โหชินจังเจมืดแล้วก็คล้ายๆกันเลยนะมาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะกดเข้าไปเลยนะ ตีด้วยความมั่นใจนะคะ <laughs> แพ้ก็ไม่เป็นไรนะคะเกิดมามีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดานะมาแต่ยูริคิดว่าชนะนะเนี่ย ต้องลองกันหน่อยสักป้าบสักป้าบมาเอาหน่อยเอาหน่อย ผมจะไม่ยอมคนแบบคุณอีกต่อไปครับโอ้ไออดัมนี่จ้วงเข้าไปโอ้โหเจมมืดเขาก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรอย่าไปยอมอย่าไปยอมอดัมเจมมืดลูกแม่จ้วงเข้าไปจ้วงดาบอะปิ้ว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 โอ้โหโพไซดอนบินขึ้นฟ้า10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้อ๋อเจ้านี่มันสุดยอดจังเลย <laughs> คุณแช่แข็งผมทำไมครับ <laughs> ผมอยู่ประเทศไทยผมไม่ได้อยู่ขั้วโลกเหนือคุณมาแค่แช่แข็งผมทำไมโอ้น้ำตาจะไหลโอ้สุดยอดไปเลยไอชิวปิ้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 วนี่นะคะก็จะประมาณนี้เลยนะ <laughs> นี่ยูริก็รู้สึกว่าดีนะ เดี๋ยวยูริจะไปลองทีมแบบว่าลองตีทีมตัวเองดูนะคะไหนดูซิ ไหนไหนไหนรู้สึกห้าว มีเพื่อนหลายคนมากเลยนะเนี่ยโอ้โห มีแต่คนโถๆทั้งนั้นนะคะแล้วยูริอยู่ไหนแล้วเนี่ยยูรินี่เวลอยู่60กว่าๆเองนะโอ้โห เอาเลย <laughs> เลยนะคะไม่ใช่อุดรนะส่วนยูริเนี่ยอยู่อุดรนะคะ <laughs> ไหนดูซิ นี่เลยอันนี้เป็นไอดีของยูริเองนะคะ ยูริก็จะมีโทว่ามีเอลซ่าเอริสนะคะแล้วก็มีมูนเยลลี่กับตัวบินนะ แล้วก็ทีม B นะคะยูริก็จะมีประมาณนี้เลยนะเบลดาวินชีแล้วก็มีบอสเคอาม่าตัวบินนะคะไหนดูซิยูริคิดว่าชนะได้ง่ายดายมากๆเลยเพราะว่าโอ้ยูริไม่อยากจะเอา ID ตัวเองไปเทียบนะ เทียบกับป้ายตำนานรู้สึกหวั่นๆใจยังไงไม่รู้โอ้โห <laughs> ความโหดนี่น่าจะไม่เป็นสองรองใครนะคะ ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงยูรินะหมายถึงคนอื่นนะคะ <laughs> หมายถึงเจ้าของ ID คนนี้นะคะ นี่เลยนะ ยูริรู้สึกว่าทีมตัวเองน่าจะมีดีแค่ตัวบินมั้งเนี่ย <laughs> เห็นแล้วรู้สึกขำยังไงไม่รู้ เอาคนอื่นมายำทีมตัวเองนะ ก็เละไปเลยสิคะไหนดูสิ นี่เลยนะโอ้โหทีมยูริรู้สึกว่าสู้ชีวิตนะเนี่ยแต่ชีวิตสู้กลับนะคะโดนเซซึนะป้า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 เข้าให้นะจ้วงไส้ทะลักเลย <laughs> นี่เลยนะคะก็สุดยอดมากๆเลยนะยูริก็เดี๋ยวขอเล่นอีกตาหนึ่งหน่อยเล่นมันแล้วมันเพลินมือ เอาหน่อยแล้วกันนะ คือแบบยูริรู้สึกว่า ID เนี้ยมันโอเคตรงที่แบบพี่เขาเป็นสายฟรีนะคะ แล้วก็คือมันมีเจมมืดกับมีสล็อตไง มีแสงมืดตั้ง2ตัวเลยนะ มีตัวมืด2ตัวนะคะ แล้วก็มี collabo อาดัมโพไซดอนด้วยนะโรเดียเซซึนะอะไรแบบนี้คือแบบเข้าขาเข้าหูกันดีมากเลยนะ เป็นคู่หูคู่ขากันได้ดีมากเลยนะ โอ้โห คุณหม้อบินครับ เบาได้เบานะ <laughs> คุณหม้อบินคุณนี่มันก็ร้ายกาจเสียยิ่งกว่าไร ไม่ใช่สิ อันนั้นมันเป็นเพลงรักคุณเสียยิ่งกว่าใคร เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหม้อบิน <laughs> ป้อมผมเฮ้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเอาหน่อย เอาหน่อย เอาหน่อยพี่มืด เอาหน่อยเจมืด ดูป้อมดิ โอ้โห น้ำตาจะไหล เดี๋ยวหม้อบินมาถึงแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยรู้สึก ชนะอยู่นะ โอ้ น้ำตาจะไหล คุณหม้อบิน คุณนี่มันร้ายกาจเสียจริง สุดยอดไปเลยนะคะ ก็ชนะมาได้นะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูกิวหน่อยแล้วกันว่าพี่เขาอยู่กิวไหนนะคะ อยากรู้นะเนี่ย อยากรู้ <laughs> ไหนดูซิก็โหลดมาอาชีพปื๊บทั้งที่อยากจะเก็บโปรเจกต์นี้ไว้นะครับ เอ้าเหล่า Ranger ถึงเวลาที่ต้องรวมพลังกันแล้ว เข้าร่วมกิลด์สุดเก่งออกไปลุยกันเลย โอเค ประมาณนี้นะคะ ได้รับรางวัล guild war นะคะ ไหนดูซิอู้ กิลอันดับที่ 328 เลยนะ ไม่ธรรมดานะเนี่ย เดี๋ยวลิจะลองไปตี guild raid ดูนะคะ ไหนดูซิ ตีตัวอะไรดี เอาโซน่าแล้วกันเพราะว่าเลเวลเยอะกว่านะ <laughs> อันไหนเลเวลน้อยๆไม่อยากจะตีนะคะ ห้าวมาก <laughs> นี่เลยนะ โซน่านางก็จะมีความจ้วงจ้วงจ้วงนะคะ แล้วก็ยิงธนูขึ้นฟ้าอะปิ้ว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 นะ คือเลเวลมันยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเรียกว่ารีกิลมาใหม่นะคะ มันก็เลยอาจจะตีง่ายหน่อยนะ แต่ยูริก็คิดว่าโอเคนะเนี่ย ได้เกียร์5ดาว6ดาวมาด้วยนะคะ สุดยอดไปเลยนะ เอาอีก เอาอีก สนุกดี <laughs> ไหนดูสิ ยูริชอบเจมมืดกับเอลซ่านะเนี่ย สุดยอดไปเลยนะคะ สล็อตก็ชอบเหมือนกันนะ สล็อตนี่เป็นตัวที่แบบว่า stun ได้ดีทีเดียวนะคะ เจมมืดนี่ก็เป็นตัวป่วนที่ป่วนหนักมาก <laughs> นี่เลยนะคะ ยูริจะเล่นให้กี่ตาดี เอาอีกรอบแล้วกัน สนุกดี <laughs> รอบสุดท้ายนะคะ guild raid ใน3รอบใช่ไหมอ่ะยูริก็ตีไป3รอบเลยนะคะ เพราะว่ามันเพลินนะ ID โหดก็งี้แหละ <laughs> นี่นะคะ ก็ชนะมาได้อย่างง่ายดายนะ สุดยอดไปเลยนะคะ แล้วก็ได้กงได้เกียร์ด้วย แล้วทีนี้นะคะ เดี๋ยวพี่เขารับของหรือยังเนี่ยยูริไปดูก่อน ยังไม่รับนะอ่ะยูริก็จ้วงรับไปเลย <laughs> ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะโอเคยูริรับไว้รอนะคะ แล้วก็ได้เกียร์6ดาวเกียร์5ดาวว่ากันไปนะ นี่เลยนะคะ สุดยอดไปเลยนะ มี6ดาวแล้วก็มี5ดาว3ชิ้น จัดไปเลยนะคะ ไหนดูซิ แล้วทีนี้ยูริก็จะไปดูเกียร์แล้วกันนะ ดูเกียร์ของ ID นี้สักหน่อย พอเป็นน้ำจงน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรก็ว่าไปนะคะ เกียร์ ID นี้นะ มีดาบปลุกพลังนะคะ เพิ่มพลังโจมตีกายความเร็วในการโจมตีนะคะ แล้วก็ลด cooldown สร้าง ranger นะคะ แล้วก็ออปช่องที่4พี่เขาจะออปเป็นพลังชีวิตนะคะ โอ้ มีเกียร์นี้เยอะมาก <laughs> ยูริไม่เห็นมีบ้างเลย <laughs> เอ็นดูนะเนี่ย เกียร์นี่คือแบบเห็นแล้วรู้ด้วยถ่องแท้เลยนะคะ ว่าเป็นสายฟรีนะ เพราะว่าสายฟรีเนี่ยจะมีเกียร์พวกนี้แบบเยอะมากเลยนะ แล้วก็ มีเกียร์คริสต์มาสด้วยนะคะ แล้วก็มีเกียร์สายฟรีนะส่วนทีม ส่วนอุปกรณ์ป้องกันนะคะ ก็จะมีพวก เป็นเกียร์รองเท้าลีโอนานะคะอ๋อมีเกียร์ดาบคิคุมูจอนจิด้วยนะเอ้ยไม่ใช่จูมอนจิไม่ใช่มูจอนจิ <laughs> ดาบคิคุจูมอนจินะน่าจะเป็นดาบโทวะนะคะ สุดยอดไปเลยนะ แล้วก็เกียร์นี้นะคะเป็นรองเท้านะ แล้วก็มีชุดหูมงหูแมว ชุดนักเรียนคาโงเมะนะ แล้วก็มีเกียร์คริสต์มาสนะคะ เกียร์ฟรีต่างๆด้วยนะสุดยอดไปเลยนะคะ สายฟรีนะ ดีนะเนี่ย แล้วก็มีเกียร์น้ำเต้านะคะ มีอัตราการใช้ skill รอทักษะนะ แล้วก็หลบ skill ออปชั่นที่4ก็จะเป็นรถแร่นะคะ พี่เขาใส่ให้เอลซ่านะ แล้วก็มีหวงมีแหวนด้วยนะคะ แหวนอันนี้น่าจะเป็นสายฟรีที่เขาแจกนะ สุดยอดไปเลยนะคะ มีอัตราการใช้ skill อัตรา critical ต้าน skill นะคะ แล้วก็มีหลบ skill ด้วยนะ แล้วก็มีเกียร์กระดิ่งคริสต์มาสนะคะ มีจี้ เป็นพวกเกียร์ collabo แบบนี้ก็มีนะ อันนี้น่าจะเป็นจักรยานของคาโงเมะนะคะ ที่มันแจกฟรีนะ ก็สุดยอดไปเลยนะคะ แล้วก็มีflying board นะคะ มีอัตราการใช้ skill หลบ skill ต้าน skill นะคะ แล้วก็มีจันทราที่เป็น 6 ดาวด้วยนะ มีแม่นยำหลบ skill แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นะคะ สุดยอดไปเลยนะยูริก็มองว่า ID เนี้ยสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยูริเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของ ID นี้ด้วยนะคะ มีความพยายามความขยันแล้วก็ความอดทนในการปั้น ID ด้วยนะคะ แล้วก็ยูริขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มารับชมนะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดหรือว่ามีอะไรอยากให้ยูริแก้ไขหรือว่าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถบอกยูริได้ทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ยูริรับกลางเกม LINE RANGERS นะคะ มี rate ราคาค่ากลางประมาณนี้เลยนะคะยูริก็จะขึ้นรูปไว้ให้นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากติดต่อกลางเกมเช็ครหัสเกมแบบปลอดภัยสะอาดถูกหลักอนามัยขนมจีบซาลาเปานะคะ ก็สามารถมากลางเกมกับยูริได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ